ตรงนี้ก็เป็นฝั่งด้านบนเขื่อนนะครับ ฝั่งด้านบนเขื่อน โหปล่อยน้ำได้หลายช่องทางมากเลยครับ มีช่องทางฝั่งนี้ฝั่งขวามือ แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายมือ น้ำแรงมาก โอ้โห ประตูระบายปากคลองเชื่อมคลองส่งน้ำฝั่งซ้าย มีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นฝั่งวิวภูเขาสวยงามครับผม เขื่อนนี้ก็สร้างขึ้นปีพ.ศ. 2507 ได้รับพระราชทานนาม ชื่อปีพ.ศ. 2508 ว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือว่าเขื่อนแม่กลองครับผม อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ กั้นแม่น้ำแม่กลองเก็บกักน้ำเพื่อใช้ทำน้ำประปาและ ใช้ในการเกษตร ด้านข้างนี้ก็จะจัดเป็นสวนหย่อมนะครับ พักผ่อนหย่อนใจ โอ้ปลาตะเพียนนะครับได้ปลาตะเพียน เป็น10ตัวเลยเต็มมองเลย วันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2510 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณสมเด็จพระราชดำเนิน เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เขื่อนวชิราลงกรณ์โดยมีจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้กล่าวกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตอบและโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ทรงวางศิลาฤกษ์เขื่อนวชิราลงกรณ์เสร็จแล้วทรงทอดพระเนตรบริเวณสร้างเขื่อนและเสด็จเยี่ยมราษฎรที่เฝ้ารอรับเสด็จ ปัจจุบันเขื่อนนี้ได้รับโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนแม่กลองเมื่อปีพ.ศ. 2544 บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีอิสรภาพและความร่มเย็นเป็นปกติสุขสืบมาช้านานเพราะเรามีความยึดมั่นในชาติและต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญกรณียกิจต่างๆตามหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกันเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคนจึงควรจะได้ตระหนักในข้อนี้ให้มากโดยเฉพาะ ภาวะการในระยะปัจจุบันนี้อาจกล่าวได้ว่าหากคนไทยเราประพฤติตนปฏิบัติงาม หากคนเราประพฤติตนปฏิบัติงานโดยขาดจิตสำนึกในประโยชน์ร่วมกันของชาติแล้วก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่ความมั่นคงของชาติ เขาบอกว่ามีช่องปิดเปิดสำหรับเดินเรือหนึ่งช่อง คงจะเป็นช่องนี้แหละครับนะครับ ช่องประตูปิดเปิดสำหรับให้เรือ ข้ามได้ ถ้าเป็นเขื่อนทั่วไปนี้เรือมันจะข้ามไม่ได้ครับ แต่นี่เขาทำช่องไว้สำหรับให้เรือข้ามได้